6 ตำนานสุดเฮี้ยน มหาวิทยาลัย ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สวัสดีท่านผู้ฟัง ช่องเรื่องเล่าสยามที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะนำเรื่องราวสุดหลอนในมหาวิทยาลัย มาให้ฟังกัน เรื่องราวจะน่ากลัวสุดหลอน ขนาดไหน มาลองฟังดู มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เป็นสถานศึกษาที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน มีอายุมากกว่า100 ปี โดยเริ่มแรกในปี พ.ศ. 2439 ก่อตั้งเป็นโรงเรียน ราชวิทยาลัย หรือโรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยา หลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นโรงเรียน ฝึกหัดครู บ้านสมเด็จเจ้าพระยา และจนมาถึงในปัจจุบันนี้ ก็กลายมาเป็นมหาวิทยาลัย ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ซึ่งสถานที่ตั้งเดิมของมหาวิทยาลัยนั้น เคยเป็นจวน และที่ดินของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือท่านช่วงบุญนาค ผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน เมื่อต้นรัชกาลที่ 5 มาก่อน แต่ที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขาน เรื่องลึกลับที่ในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ถ้าใจกล้าพอ ก็ไปฟังเลย 1. อาคาร วิเศษสุภวัฒน์หรือตึกดนตรีไทย ดร.สุดา รัตน์ ชาญเลขา รองอธิการบดี มหาวิทยาลัย ราชภัฏบ้าน สมเด็จเจ้าพระยา ได้เล่าเรื่องของสมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาศรีสุริยวงศ์ว่าอาคาร วิเศษสุภวัฒน์เป็นอาคารดนตรีไทย มีเสียงบรมครูหลายชนิด มีเครื่องเล่นดนตรีไทยหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นระนาดเอกกลอง ปี่ ขลุ่ย ฆ้อง และอื่นๆ เมื่อสมัยก่อน ที่นี้เคยเป็นหอพักชาย มีนักศึกษาโดดออกไปเที่ยวด้านนอกหลายครั้ง แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนักศึกษากลุ่มนั้นกำลังจะหนีออกไปเที่ยวกัน แต่กลับพบว่ามีเจ้าพ่อ ท่านช่วง บุญนาค ยืนถือดาบขวาง ใส่ชุดสีขาวกันไม่ให้ออกไปด้านนอก และทำสีหน้าขึงขังดูน่ากลัวมาก กลุ่มนักศึกษาก็ได้ไปขอขมากับเจ้าพ่อ จากนั้นก็ไม่มีใครกล้าโดดออกไปเที่ยวด้านนอกอีกเลย นอกจากนี้ยังมีคนงาน นักการภารโรง ที่พักอยู่บริเวณตึกดังกล่าว ในเวลากลางคืนมักจะได้ยินเสียงระนาด หรือไม่ก็เป็นเสียงดนตรีไทย เต็มวงแทบทุกคืน บางครั้งอาจารย์ประจำภาควิชายังเคยเห็นชายรูปร่างใหญ่กำยำ เดินผ่านไปมาในห้องปฏิบัติ แต่พอเดินออกมาดูก็พบว่ากุญแจที่คล้องอยู่หน้าประตูไม่ได้เปิดแต่อย่างใด บางครั้งที่ไฟดับก็จะได้ยินเสียงดนตรีไทยออกมาเป็นระยะระยะแทบทุกวันเช่นกัน 2. สำนักงานศิลปะ วัฒนธรรม และหอประชุม ถัดมาเป็นสำนักงาน ศิลปะ วัฒนธรรม และหอประชุม ที่มีตำนาน เล่าขานกันมาว่า พระภิกษุสงฆ์หรือผู้มีสัมผัสที่ 6 ที่เข้ามาบริเวณห้องประชุมดังกล่าว จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในห้องประชุมมีวิญญาณของเจ้าพ่อสิงสถิตอยู่ แต่ที่เจอกับตัวเองเลย ก็มีอาจารย์สอนพิเศษอยู่ท่านหนึ่ง ท่านมาสอนวิชาขับเสภา ระหว่างที่ท่านเดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่า อยากฟังเสภา ขยับกลับให้ด้วย อาจารย์จึงเดินกลับมาที่ห้องประชุม และให้นักศึกษาทุกคนเงียบ จากนั้นอาจารย์ก็ขับเสภาจนจบเพลง 3. บ้านเอกนาคที่ถูกเรียกขานอย่างไม่เป็นทางการว่า บ้านผีสิง นั้นสร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2462 ตรงกับในสมัยรัชกาลที่ 6 เป็นบ้านเรือนไทย ทรงปัญญาของพันตำรวจเอกพระยาประสงค์สับการ ตำแหน่งรองอธิบดีกรมตำรวจ ในสมัยนั้น ต่อมา บ้านหลังนี้ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของบุตรสาว คือ คุณประยูร เอกนาค ซึ่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา แต่เนื่องจากบุตรสาวของท่านไม่มีทายาทสืบสกุล บ้านหลังนี้จึงตกเป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ตามพินัยกรรมที่ได้ระบุไว้ว่า หากไม่มีทายาทสืบต่อแล้ว ก็ให้บ้านหลังนี้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของโรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในเวลาต่อมามหาวิทยาลัยได้ปรับปรุงซ่อมแซมตัวบ้านให้สมบูรณ์เหมือนเดิม ทั้งภายในตัวบ้านและภายนอก และใช้จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ แสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวฝั่งธนบุรี ภายในพิพิธภัณฑ์ศูนย์กรุงธนบุรีศึกษาประกอบด้วยห้องจัดแสดงทั้งหมด 10 ห้อง เหตุการณ์ชวนขนหัวลุกที่เล่าต่อกันมา คือ นักศึกษาที่เข้ามาถ่ายรูปบริเวณบันไดด้านหน้า พอถ่ายรูปเสร็จนำรูปไปล้าง และนำมาดูพบว่าในภาพนั้นมีหญิงชรา นุ่งผ้าจงกระเบน ตัดผมทรงดอกกระทุ่ม กำลังก้าวขึ้นไปบนบ้านหลังนั้น อาจารย์นำรูปของคุณประยูรมาเทียบกับรูปที่ถ่ายไว้ พบว่าลักษณะรูปร่างและใบหน้าคล้ายคลึงกับท่านมาก หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง นายสุชาติรี ก่อเกียรติตระกูล หัวหน้างานอาคาร และสถานที่ เล่าว่า ตอนที่เข้ามาทำงานในช่วงแรกๆ บริเวณด้านหลังอาคาร 100 ปี ศรีสุริยวงศ์มีต้นกล้วยตานีรกมากทางอธิการบดีจึงมีคำสั่งให้ตัดต้นกล้วยนั้นทิ้งโดยมีคนงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างมาตัดหลังจากตัดต้นกล้วยตานีได้หนึ่งต้นคนงานคนดังกล่าวจุดก็กลับบ้านเมื่อถึงบ้านแล้วคนงานดังกล่าวแสดงกิริยาอาละวาดโวยวายเหมือนถูกผีเข้าญาติจึงนำไปหาร่างทรงคนงานบอกว่ามาตัดเขาทำไมเขากำลังตั้งท้องอยู่ต่อไปนี้ห้ามคนงานคนนี้เข้ามาที่มหาวิทยาลัยเด็ดขาดผมและคนงานก็ได้ไปขอขมาหลังจากขอขมาเสร็จก็ไปดูที่ลำต้นกล้วยก็พบว่ามียางคล้ายๆเลือดซึมออกมาอยู่ตลอดเวลาจึงได้ทำเป็นศาลเพียงตาและใช้ผ้าสามสีผูกบริเวณต้นกล้วยนายสุชาติรีกล่าวหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทราบว่าต้นกล้วยดังกล่าวเป็นต้นกล้วยที่นำมาจากพิธีไหว้ครูแล้วนำมาลงไว้ที่บริเวณนี้ 4. ห้องโถงอาคารวิเศษสุภวัฒน์นายธนาสารประกายสันติสุขหรือเสียอายุ 23 ปีนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์โปรแกรมวิชาดนตรีไทยเล่าถึงประสบการณ์ว่าขณะที่ศึกษาอยู่ปีที่ 2 วันที่เกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ซึ่งต้องออกไปแสดงงานด้านนอกอาจารย์นัดตอน 8 โมงเช้าจึงได้เข้ามาที่อาคารวิเศษสุภวัฒน์เพื่อซ้อมดนตรีไทยกับเพื่อนก่อนขึ้นแสดงจริงระหว่างนั้นมีเพื่อนไปเข้าห้องน้ำหลังจากทำธุระเสร็จต้องเดินผ่านห้องโถงที่มีเครื่องดนตรีไทยเรียกว่าเครื่องมอญประกอบด้วยฆ้องมอญ4 วงระนาดเอกระนาดทุ้มเปิงมางคอกตะโพนซึ่งมีอายุตั้งแต่รัชกาลที่ 5 จังหวะที่เดินกลับนั้นพอดีประตูห้องโถงเปิดอยู่สายตาที่มองเข้าไปในห้องโถงพบชายผิวเข้มใส่เสื้อขาวนุ่งโจงกระเบนขาวนั่งมองหน้าอยู่จึงรีบวิ่งออกมาหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์อย่างเดียวกันอีกหลายครั้งจนกระทั่งอาจารย์ที่ซื้อเครื่องมอญชุดนั้นมาเล่าที่มาของเครื่องมอญให้ฟังว่าเครื่องดนตรีชุดนี้เจ้าของเขาตายแล้วแต่ลูกนำเครื่องดนตรีมาขายเจ้าของห่วงเครื่องดนตรีชุดนี้มากเสียยังเล่าต่ออีกว่าเมื่อครั้งงาน 117 ปีบ้านสมเด็จเจ้าพระยามีการแสดงเยอะมากซึ่งคนที่ต้องแสดงส่วนใหญ่ ต้องขึ้นมาแต่งตัวที่ห้องโถงดังกล่าว มีผู้หญิงเรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เข้าไปเล่นเครื่องดนตรีชุดนี้แล้ว เล่นอย่างแรงมาก หลังจากเสร็จงาน ผู้หญิงคนนั้นก็กลับบ้าน ระหว่างที่นอนอยู่ ก็รู้สึกอึดอัดตัวเอง จึงลืมตาขึ้น พบว่ามีชายผิวเข้ม ใส่เสื้อขาว นุ่งโจงกระเบน สีแดง ขึ้นไปเหยียบอก และชี้หน้า พอวันรุ่งขึ้นผู้หญิงคนนั้นมาปรึกษาอาจารย์ ก็เลยให้ผู้หญิงคนนั้นไปจุดธูปขอขมากลางแจ้ง นอกจากนี้ยังมีนักการภารโรงบางคนเห็นเจ้าพ่อที่บริเวณศาลด้านหน้าอาคารดังกล่าว บางคนก็ได้ยินเสียง บางคนก็เห็นเป็นเงาโดยส่วนตัว แล้วเชื่อเรื่องนี้มาก เพราะเคยบนกับเจ้าพ่อไว้ว่า ขอให้เรียนจบตามเกณฑ์ ซึ่งในช่วงแรกๆก็มีปัญหาเรื่องการเรียนหลายอย่าง หลังจากบนไปแล้ว เกรดก็เริ่มทยอยออกเรื่อยๆ ผมก็ซื้อดอกดาวเรืองกับเป๊ปซี่ไปถวายเจ้าพ่อเสียกล่าว5 ศาลพระภูมิ ประจำสถาบัน นอกจากนั้นยังมีศาลพระภูมิ ประจำสถาบัน หรือที่เรียกกันว่าศาลพ่อปู่ตั้งอยู่บริเวณด้านหลัง อาคารเฉลิมพระเกียรติที่นักศึกษาใหม่ทุกรุ่น จะต้องไปเคารพสักการะ เชื่อกันว่าหากนักศึกษาคนใด ต้องการที่พึ่งพิงทางใจในเรื่องต่างๆ สามารถมาขอพรกับพ่อปู่ได้ 6 ชั้น 15 ตึกคณะนิเทศศาสตร์ เมื่อ 10 กว่าปีก่อน มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งถูกข่มขืน และถูกฆ่าตายที่ชั้น 15 ตึกคณะนิเทศศาสตร์ ทำให้ปัจจุบันนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นไปชั้นนั้นคนเดียวในช่วงเย็น เพราะวันดีคืนดีอาจได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ หรือบางครั้งเข้าห้องน้ำแล้วมองออกไป ที่กระจกก็จะเห็นผู้หญิงผมยาว ยืนก้มหน้าอยู่ แต่พอเปิดประตูออกไป ก็ไม่พบใครเลย เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้าง ฟังเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะ